วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีฉัตรมงคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโดยเสด็จในการนี้ด้วย โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เจ็ดและรัชกาลที่เก้าที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา ทรงกราบทรงศีลสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายศีลพระสงฆ์ถวายพรพระจบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนปิ่นโตภัตตาหารแด่ประธานสงฆ์นอกนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์องคมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทรงประเคนและประเคนจนครบ ยี่สิบ รูป แล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่สมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะเจ้าคณะรองและพระราชาคณะจนครบ ยี่สิบ รูป ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาเทวดาที่รักษาพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรเครื่องราชกกุธภัณฑ์ทรงคมพราหมณ์เบิกแว่นเวียนเทียนสมโภชพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรเครื่องราชกกุธภัณฑ์ครบสามรอบ พนักงานประโคมคล้องชัยสังแตรบันเดาะและดุริยางค์แล้วพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์เจิมพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรโหรหลวงผูกผ้าสีชมพูแล้วทรงพระสุรายเครื่องราชกกุธภัณฑ์และพระราชรัญจกรพระครุฑผ้าทองคำประจำรัชกาลที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ทรงกราบพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เจ็ดและรัชกาลที่เก้าที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา พระราชพิธีฉัตรมงคลเป็นวันที่รำลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์และราชอาณาจักรไทย โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณราชประเพณีในวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และได้พระราชทานพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป นับแต่เสด็จขึ้นครองราชย์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อสานต่อพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรทุกหมู่เหล่า